หนึ่งข่าวดีที่หลายคนรอคอยเลยนะคะคุณผู้ชมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬานะคะ ยืนยันแล้วค่ะว่าลิซ่า BLACKPINK เนี่ยตอบตกลงที่จะมาร่วมงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ แต่ก็ยังต้องรอในเรื่องของการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่ 2565 ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ว่าหลังจากที่ได้คุยกับเอเจนซี่แล้วก็ต้นสังกัดแล้ว ฝั่งนั้นก็ยืนยันค่ะว่าลิซ่า BLACKPINK หรือว่าลลิสามโนบาลไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยที่โด่งดังระดับโลก สามารถมาร่วมงานเคาน์ดาวน์ที่ภูเก็ตได้นะคะ เช่นเดียวกับแอนเดรียโบเชลลี่นักร้องโอเปร่าชื่อดังของโลกชาวอิตาลีค่ะ ที่ก็ตอบตกลงมาร่วมงานเคาน์ดาวน์แล้วเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรนะคะก็ยังต้องรอในเรื่องของการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ เพราะว่าต้องมีการพูดคุยรายละเอียดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเวลาการแสดงรูปแบบงานสถานที่ และก็เงื่อนไขต่างๆ อีกครั้งนะคะ ถึงจะยืนยันได้แน่นอน 100% ค่ะ ส่วนเรื่องของค่าตัวนะคะของทั้งสองศิลปิน กระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาก็จะขอเสนองบกลาง จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ค่ะ เบื้องต้นงบเฉพาะค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือว่าราว 100 ล้านบาทค่ะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือเช่นค่า organizer ค่าวงดนตรี ค่าเวทีแสงสีเสียง ค่าจัดแสดงพลุแล้วก็อื่นๆ ก็จะขอร่วมมือจากภาคเอกชนมาเป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานต่อไปค่ะ